พาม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 
กดสามนาทีดิ
ในสามนาทีอยู่มึงเปลี่ยนได้ก่อนเร็วเร็วเร็วกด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 ไอ้เหี้ยใครใครเป็นหัวหน้าตี้อ่ะ มวยไทยกำลังมาเลยเฮ้ยเอาฮับกีโดก่อนดีกว่า ไปไปไปใจใจเร็ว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 เดี๋ยวเดี๋ยววอนัวเนี่ย
เร็ว
เหี้ย มาดิ สายเก่าสายแก่ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี่แพ้ว่ะกวาดลานวัดครับกวาดลานวัดเฮ้ยไอ้เหี้ยโดนไอ้เจี๊ยบโดนว่ะชิบหายละเฮ้ยใจเย็นคุณดู
นี่ไง
นี่ตัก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 เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเฮียวอมเอากูแล้วไอ้เหี้ยเฮียวอมเฮ้ยดับบิว ตุกตัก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 นี่
เจมอยู่ไหนวะ
ช่วยไอ้เจมด้วยเฮีย
โอ้โห
โดน ระวังโดนระวังโดนกวาดลานวัดครับ ระวังอุ้ยเชิดโอ้โห เรียบร้อยกูตาย ตายครับเฮีย เฮ้ยเอาดิเอาเฮลีเข้า ระวังระวัง คุณเพชรระวังเพชรระวัง เฮียรีวายตายไปซะอุ้ยเชี่ยเฮียรีเกลอีได้สองรอบเลยเหรอโกงเกินว่ะ ปัก ปัก โอ้เฮียกูโดนอีกแล้วว่ะ เนี่ย ฮะ บัม อุ้ยเฮียวอมเฮียวอมแกเอาเรื่องยังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเจ็บได้มะนาวอ่ะ ไอ้เฮียสายจูโดมันโง่อยู่เนี่ย ฮะกูกูดับบิวใส่ใครอะ เฮ้ยใจเย็นจานใจเย็นเฮียดี นี่โดนกวาดลานวัดครับเอ้าไอ้เฮียโดนลุม เฮียดีระวังโดนกวาดลานวัดครับเฮียดีระวัง ชูดบัม โอ้ยเฮีย โอ้ยโอ้ยเจมโดน มาดิเสียละ
พุ่มพุ่ม
อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งโดนเฮียลีล่อมาอี นี่ เอานี่เอานี่มีบอลเอาเสือสวยจานเล็กสวย อุ้ย หลอนหลอนหลอนไอ้เจมหลอนไอ้เจมแม่งหลอน เฮ้ยสวยสวยสวยเล็กสวยเนี่ย ทีมเวิร์กเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยทีมเราจะแพ้ อุ้ย บัม อุ้ยเชี่ยไอ้เหี้ยกูที่กูที่โหลเลยว่ะเหี้ยฮับกีโดกูไม่ได้ว่ะแม่งสู้มวยไทยแต่ลงกูไม่ได้เลยนี่เวลาโดนซะโดนซะโอ้โห ไอ้เหี้ย ใจเย็นน้อง เฮียวอมใจเย็นเฮียวอมโอ้เหี้ยโดนเฮียวอมอีเฮ้ย เฮ้ยกูเกิดกูไม่เกิด เออ เออ เจ็บเจ็บมันเจ็บได้ สวัสดีเฮียวอร์มเฮียวอร์มอยู่ไหนวะ ทุบพื้นก่อนไอเจมทุบพื้น วิ่งมาไอเจมเออีโอ้โหอีไม่โดนใครเลยเฮ้ยมันมีต่อเวลาพิเศษวะ แม่งสนามรบแม่งมีต่อเวลาพิเศษวะ มาดิ โอ้โหเชี่ยแม่งบล็อกเก้าอี้มันโกงยังวะ นี่มาดิกวาดลานวัดกวาดลานวัด เออใจเย็นใจเย็นเฮียแดนจาน กวาดลานวัดปะ เนี่ยมาว่ะมาว่ะไอ้เฮียมาช่วงท้ายว่ะ โอ้เชี่ยเกือบตายไอ้เฮียไม่ดีนะกูดับบิวทัน แพ้โอ้โห
เดี๋ยว
บีบอลทำไมแพ้วะ
มีบอลแบกไม่ไหวอะ
ชนะแบบงงๆ
โอ
ดิดูดิดูมีบอลแบกไม่ไหวว่ะ
้ แม่งไม่ไหวว่ะ
เฮ้ยวอนัววอนัวนั่น
แม่งเออไอ้เหี้ยมันจะมีคนมาเนี่ย
วอนัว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  เต็มตัวเต็มตัวเต็มตัววอนัว
ไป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 นัวจาน